ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม The Sims สี่ Phineas กับ Ferb part ที่ สิบเจ็ด นะครับ ก็ในที่สุดก็ได้มาถึง part ที่ สิบเจ็ด สักที ก็เอ่อ มัวแต่ อ่า เล่นเกมอื่นอยู่ไง ก็เลยแบบไม่ได้ไอ้นี่สักที ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ไหน ก็อยู่ที่ NightClub แห่งหนึ่งนี่แหละ ก็ เป็นที่โหลดมานะครับ ก็เห็นว่ามันแบบเข้าสู่ช่วงฮาโลวีนแล้วไงก็เลย อ่า โหลดที่นี่มา เออ ก็ไม่ใช่ทำไม เพราะว่าอยากโหลดเนี่ยแหละ เออ ไม่ ก็ ก็ไม่ทำไมหรอก ก็เลยโหลด NightClub อันนี้มา เดี๋ยว part นี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะฟื้นคืนชีพของแพรรี่กันนะครับ ก็ นี่ไงแพรรี่ยังเป็นผีอยู่เลย <laughs> ส่วนนี่ ส่วนนี่ก็ใครวะ <laughs> Harley Quinn ก็เรา ได้เอามาด้วยนะครับ เพราะว่า ฟีเนียสเนี่ยได้เอามาเป็นพี่เลี้ยงให้กับไอเด็กต่างดาวนะ ก็ ก็ ก็เราเองนี่แหละ คือ คืออยากให้กับฮาร์รี่มาก็เลยเอามาเป็นไง ถ้าเกิดว่าใครอยากดู ฮาร์รี่มายังไงเนี่ย ก็ให้ไปดู ที่คลิปนี้เลย เนี่ย กดตรงฮาร์รี่เลยเนี่ย โอเค ก็ เดี๋ยวไปดูคลิปสร้างกันได้ โอเค เดี๋ยวให้มานั่งด้วยกัน ก็ นี่ไงซิมผี ก็เดี๋ยววันนี้เราจะเล่นซิมผีก่อนดีกว่า เพราะว่านานๆทีจะได้เล่นซิมผีนะครับ เอาฮาร์รี่มาด้วย เป็นไงล่ะ ทุกคนคงจะตื่นเต้นกับอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เพราะว่ามีตัวละครใหม่ อ่านี่ไงเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้ว ตกลงมันจะเปลี่ยนเป็นสีไหนกันแน่ อารมณ์มันเปลี่ยนไปตามวันเลยหรือเปล่าเนี่ย วันศุกร์มันก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้าหรือเปล่า เฮ้ย วันศุกร์สีฟ้าหรือเปล่าวะ เออช่างมัน คุยอะไรอยู่คนเดียวเนี่ย คนแบบโอ้โห โอ้โห ก็เดี๋ยวเรามารีวิวสถานที่ก่อนนะครับ อ่ะมองบนทำไม มองบน <laughs> เซ็งเลยไม่อยากมานั่งกับแพรรี่หรือเปล่า เดี๋ยวกำแพงลงก่อน อ่า ก็มีน้องบอกว่าให้เราใส่ อะไรนะ ซาว ใส่ซาวประกอบใช่ไหม โอเค งั้นจัดมา ก็ อ่า เดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูก่อนดีกว่า ก็อย่างนี้นะครับ นี่ เป็นพวกโบราณโบราณหน่อย อยู่มีรูปปั้น <laughs> อะไรก็ไม่รู้ตั้งอยู่ มีนาฬิกา มีมุมของแนว โบราณโบราณหน่อย เหมือนพวกยุคโรมันอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วก็เป็นของตกแต่งอะแหละ ต่อไปก็ชั้นสองนะครับ ก็เป็นพวกบาร์ธรรมดาธรรมดาของ พวกชาวโบราณ อันนี้คือแบบ โบราณมากๆเลยใช่ไหม ก็ข้างบนนี้ก็จะเป็นพวกร้านเบเกอรี่แนวโบราณนะครับ ก็ไม่มีคนขาย <laughs> เพราะว่ามันเก่าเกินไม่มีใครมาขายแล้วอะไรอย่างนี้ เราเล่น คนขายไปไหนก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามันเป็นมุมแบบเหมือนพวกแนวคลาสสิกอะไรอย่างนี้ โอเค ถือว่าสวยดีเหมือนแบบ ที่แวมไพร์ ต้อนรับมาฮาโลวีนนะครับ แต่ว่ามันเลยมาแล้วประมาณ สองสาม วันนี่แหละ <laughs> ก็ไม่เป็นไรเรามาเล่นย้อนหลัง เพราะเราก็ได้สร้าง Harley Quinn ใน เออ ในต้อนรับฮาโลวีนไปแล้วแหละเนาะ มีห้องนงห้องน้ำ หลายคนบอกพี่โซนหนูไม่ชอบดูอะไรที่มันโบราณโบราณอะ เปลี่ยนที่เหอะ อยากดูที่ใหม่ๆใช่ไหม อยากดูที่ที่มันใหม่ๆ อยากดูที่ที่มันตื่นเต้นใช่ไหม ได้ โอเคมา โอเคนี่ไง โอ้โห ชั้นสองนะครับ คือทีแรกที่โหลดมาเนี่ยเราดูในรูป แล้วก็แล้ว แล้วนี่อะไร อะไรเข้าสิงเนี่ยเต้นอยู่เนี่ย ก็ได้ดู ได้ดูจากในรูปอะนะ ก็คิดว่ามัน มันหลอกเราหรือเปล่า ทำไมในรูปมันสวยจัง พอโหลดมาทำไมมันกลายเป็นของโบราณแบบนี้ ก็เลยลองมาดูใต้ดินดูนะครับ ก็ปรากฏว่าเจอ NIGHTCLUB ที่แบบเป็น NIGHTCLUB แบบโคตรเจ๋งเลยดูดิ โอ้โห สวยมากอลังการล้านแปด คือโอ้โห คิดว่า คิดว่าโดนหลอกแล้วเนี่ย มีใต้ดินสองชั้น คือที่เนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองส่วน คือส่วนที่โบราณกับส่วนแบบทันสมัยหน่อยอะไรอย่างนี้ โอ้โห สวยมาก ก็มันออกโทนชมพูม่วงก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมเป็นสีอย่างนี้ เพราะเราก็ปรับสีไม่ได้เนาะ เออ คือเขาให้โหลดฟรีก็บุญขนาดนั้นไม่ต้องไปบ่นของเขาก็แพรรี่ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> อะไรนะ ฮาร์รี่ ก็ลงมา คือเรามาเที่ยวนะ อันคนนี้เป็นดีเจวะเนี่ย อะไรจะมาดูทีวีใช่ไหม นึกว่าจะมาแช่น้ำ อืม มีเครื่องดื่ม แล้วได้ข่าวว่ามีเกมด้วยนี่ ใช่ไหม มีเกมให้เล่น อืม โอเค อันนี้เป็นที่สำหรับดื่มถูกไหม โอ้โห สีแบบแสบตาโคตรๆเลยอะ ไหนอะตู้เกมอยู่ไหนอะตู้เกม อยากเล่นเกมเนี่ย ได้ข่าวว่ามีเกม แต่ไม่เห็นมีให้เล่นเกมเลย นี่มันหลอกเราหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย เออ คือมันกว้างนะครับ ไม่รู้ว่าเรามองไม่เห็นหรืออะไร อืม ไหนวะ แล้วนี้อะไรเนี่ย โคลนนิ่งเด็กหรือเปล่าหรืออะไรเนี่ย ซื้อชุดเหรอ อ๋อ นึกว่าเป็นหุ่นโคลนนิ่งหรืออะไร เห็นทำแบบนี้ อ้าว เดี๋ยวดีไม่มีตู้เกมจริงๆเหรอ เราว่าเราเห็นตู้เกมอยู่นะ อะไรวะ อ้าว นี่ไงตู้เกม ไอ้แล้วก็หมุนซะทั่วเลยที่แท้ก็อยู่นี่ อ่า เล่นเกม เออ เล่น เล่นคนเดียวดีกว่า ไหนฮาร์รี่ทำอะไรอยู่ เลิกดูไว้แล้ว เลิกดูไว้แล้ว ติดละครเหรอ อุ้ยหน้า หน้าไม่พอใจเลยอะ โอ้โห ละกวนหรือเปล่าเนี่ย ทำไมหน้าไม่พอใจ คืออารมณ์เนี่ยก็เราเลือกนิสัยแบบคนที่เหมือนกับในหนังอะนะครับ ก็อะไรชั่วร้ายจอมป่วนอะไรก็ว่าไป อะไรไม่จอดำ เดี๋ยวเล่นอะไรเนี่ยสนุกกว่าเนี่ยจอดำเนี่ย โอเค อ่ะ เล่นไป <laughs> เป็นพี่เลี้ยงนะครับ เป็นพี่เลี้ยงให้กับเด็กต่างดาว ไม่รู้ว่าจะโดนฆ่าหรือเปล่า ก็ <laughs> รอดูกันอีกที เพราะว่าในเรื่องก็ฮาร์รี่ก็เป็นพวกตัวแสบๆร้ายๆอะเนาะ เออ ไหนไหนดูความมันดิว่าเหมือนเราเล่นเกมหรือเปล่า หืม อ้าว โอ้โห นึกว่าไม่โหลด <laughs> ตู้เกมหาย แล้วแฮร์รี่อะสิงได้ไหมเนี่ย อืม อ่ะ ดู ดูก็ได้ ดูฮาร์รี่เล่นเกม ทำไมสีมันแสบตาอย่างเงี้ย แล้วนี่มาอยากเป็นดีเจเหรอเนี่ย ทำไมดีเจเขาทันสมัยกันจังดูดิ เออ ดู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  แล้วกำแพงขึ้นได้ไหมเนี่ย หรืออยากเห็นแบบผนังว่าเป็นยังไง คือมันกว้างมากๆเลยนะเนี่ย มันเหมือนของจริงโคตรๆอะ ของจริงแล้วก็ไม่เคยไปหรอก แต่เรารู้สึกว่ามันเหมือนของจริงอะนะ <laughs> ของจริงเป็นแบบไหนก็ไม่รู้ เออ มาเชียร์ คือเราชอบเสื้อมากๆอะ ดูดิ อือหือ เท่อะ แบ่งแบบเป็นสองสี อ้าว เล่นเสร็จแล้วเหรอ ไหนลองเล่นกับ Harley Quinn หน่อย นี่ไง ไหน มันเป็นแบบเล่นด้วยกันหรือว่าแบบสู้กันหรือเปล่า ดูซิว่าใครจะโหดกว่ากัน เออ สนุกดี สนุกดี <laughs> สนุกอะไรเพิ่งเล่นแค่เกมเอง ก็ เป็นโทนอะไรมั่งก็ไม่รู้เนี่ย อันนี้เครื่องอะไร ย้อนอนาคต ย้อนอดีตหรืออะไร อ๋อ เป็นไฟ ห้องนี้มันก็ออกแบบพวกเรืองแสง เรืองแสง อะไรก็ว่าไป ทักษะเพิ่ม โอเค โอเค ทำไมมันไม่มีคนมาเลยอะ ดูเปลี่ยนเป็นสีฟ้า มีสมาธินี่ไง โอ้โห ทำไมมันไม่มีคนมาแดนเลยวะ หรือว่าปิดแล้ว อ้าว ฮาร์รี่ก็มีสมาธิเหรอเนี่ย อืม จ้างพนักงานหรือว่าปิดแล้ว อยากเต้นน่ะ เต้นไม่ได้เหรอ เราไปข้างล่างได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวขอดูข้างบนก่อนมีอะไรมั่ง มีให้ดื่ม มีอะไรอย่างนี้ เออ ข้างล่างมันก็ไม่มีอะไรนะครับ อืม เราจ้างก็ได้มั้งเนี่ย จ้างพนักงาน จ้างดีเจชื่อดัง จ้างดีเจแถวหน้า ทำไมชื่อดังมันถูกกว่าพวกแถวหน้าวะ ไม่รู้ว่าเอาชื่อดังดีกว่า เราเน้นถูกก่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่างกไง เออ
Ah. Walaniba.
ไหนไหนไปแดนเร็ว โอ้โห เขาเต้นแรงเต้นกากันอยู่เนี่ย ไม่รู้อะไรเข้าเนี่ย เขาเต้นอะไรกันยังไงวะ
Uh-huh.
เราจ้างแล้วนี่ เรามาเต้นกับพวกเขาได้ไหม อืม เต้นเป็นกลุ่ม หนึ่งสองกระโดด โอเค อะไรก็เต้นไป
Bateen.
เฮ้ย คือเราว่าเราจะมาเล่นซิมผีไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมกลายเป็นเล่นซิมฮา Harley Quinn ไปได้ แป๊บนึง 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 สิงเครื่องนี้ได้ไหม นี่ไงครอบงำทางจิตใจ ไปเต้นเร็ว เอาไม่เต้นแล้วเหรอ โอ้ โอ้โห เดี๋ยวขอดูหน่อย อุ้ยบัง ไหนล่ะ ตกใจ ตกใจ เฮ้ย มันลอยได้ไง เฮ้ย ผีหลอก ผีหลอกอะไร แค่นี้ยังไม่เห็นอีกแล้วว่า ไอ้แพรรี่เป็นผี พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวเรา อ่า ไปเต้นกันดีกว่า สรุปจะมีคนมาแดนไหม สรุปพื้นมันลอยหรืออะไรวะ ทำไมมันเรางงๆกับพื้นที่ตรงนี้จัง คือเราโหลดมาก็แทบจะไม่ได้ดูอะไรเลยนะเนี่ย เต้นเป็นกลุ่ม โอเค หนึ่งสองกระโดดอะไรก็ว่าไป ไหนฮาร์รี่อยู่ไหน ไปเต้นเร็ว เหมือนไหม ใคร ใคร ใครว่าเหมือนมั้ง เหมือนสิเราเหมือน เหมือนอยู่แล้วแหละเราสร้างเอง <laughs> ชมตัวเองด้วย เออ ได้เอาตัวละครจากในหนังมาสร้างเป็นเรื่องเป็นราวสักที ปกติก็จะจะสร้างแต่แบบสไตล์เราใช่ไหม แต่ว่านี่ก็เอาแบบในภาพยนตร์มาทำเป็น The Sims มั่งก็ เออ ดีไปอีกแบบ ไป ไหน โอ้ย เย็ดเข้ โคตรเท่เนี่ย <laughs> ดีเจโซดาเปล่า ไม่ใช่อ่ะ พูดเป็นงั้นแหละ อือหือ ทำไมท่ามันแปลกๆนะ โอเค ไม่เป็นไร
Ooh, Shinabi.
เดี๋ยวเราจะ ฟื้นคืนชีพให้กับแพรรี่ด้วย เดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวเอาฮาร์รี่ไปด้วย เป็นคนขี้เล่นพวกอะไรพวกขี้เล่นจะรู้สึกร่าเริงอยู่บ่อยๆ โอเค ว่าจะสร้างโจ๊กเกอร์มาด้วย แต่ว่าไม่ดีมั้ง แค่นี้แบบคนก็จะเต็มอยู่แล้ว เพราะ เพราะไหนเดี๋ยวจะเผื่ออิซาเบลล่ากับลูกของอิซาเบลล่า แล้วก็ยังขาดเวนดี้อยู่ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าใครติดตามมาตั้งแต่ภาคสกูบี้ดูเนี่ยจะรู้ว่ามีเวนดี้ด้วย จำเวนดี้ได้หรือเปล่า แสดงการเต้น พุ่งทะยานเออ มีเวนดี้ เวนดี้ก็ยังไม่ได้สร้างอ่ะ
Safoim. Nubi.
อ้าว นี่ไง
Shorg.
ต้องใช้พื้นที่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะ พุ่งทะยานเร็ว ไหนพุ่งทะยาน แล้วมันต่างจากท่าเมื่อกี้ยังไง โอเค เหมือนจะปิดแล้วนะ โอ้โห อ่ะ โอเค อ่ะ เราสิงไฟได้ไหม เหมือนกับเราจะสิงแบบได้ทุกอย่างเลย สิงสถิต เฮ้ย ไม่เอา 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 สิงนี่ สิงนี่ สิงโคมไฟนี่ ดูท่าจะหลอนกว่า วันฮาโลวีนก็เลยมาแล้ว ยังเล่นอันนี้อีก โอเค ลอยเป็นไงล่ะ หลอนใช่ไหมล่ะ <laughs> มันน่ากลัวตรงไหนอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันยัง พอแล้วมั้งเนี่ย เออ อืม มันก็ไม่มีอะไรนะครับ นอกจากเป็นผับเป็นบาร์ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเราพามาใหม่แล้วกัน มันก็สวยดีอยู่หรอก แต่ว่ามันมันก็ไม่มีอะไรให้ทำ เป็นบาร์เป็นอะไรอย่างนี้ เมื่อไหร่จะซิมสี่มันจะเอาแบบไอ้บันไดเลื่อนมาสักทีว่าแล้วว่าน่าจะสนุกกว่านี้นะ บันไดเลื่อนนะ โอเค ท่องเที่ยว Harley Quinn เดี๋ยวเราจะไปฟื้นคืนชีพแพรรี่กัน โอเคครับ ก็ อ่า แพรรี่แล้วเจอกันใหม่ เจอกันใหม่แล้วก็ไปด้วยกัน โอ้โห อันนี้เปลี่ยนเป็นสี อ่า ขาวดำหรอ สีเทา นี่ไงผับอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ไงเราตั้งตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นที่ที่ใหญ่ที่สุดในแมปนี้ ก็เราก็เลยตั้งตรงนี้อะนะ คือตั้งตรงอื่นไม่ได้เลย ตั้งได้แต่ตรงนี้ ก็เดี๋ยวจะไปฟื้นคืนชีพซิมกัน ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเกาะร้าง เกาะน้ำเน่าอะไร เออ พูดง่ายๆ โอเค อ้าว ถึงแล้วเหรอ <laughs> ไม่รู้มาก่อนเลย ก็ อ่า ตรงนี้เป็นที่ที่แพรรี่ตายนะครับ เดี๋ยวนะ หลายๆคนคงสงสัยว่า อ้าว ทำไมถึงใช้ตรงแถบกดตรงนี้ล่ะ เพราะว่า <laughs> ลูกกลิ้งเมาส์พัง ดังนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็น อ่า ค่าเมาส์ให้กับเราด้วยนะครับ อันนี้ขอร้องเลยนะ <laughs> ก็นี่ไง ใครจำได้มั่ง ฮัลโหล จำได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราเอาฮาร์รี่มาที่นี่ด้วย มาที่นี่ด้วยกัน คือถ้าอยากให้ฉากสวยอ่ะ เราต้องมาฟื้นคืนชีพกันตอนค่ำๆหน่อยถึงจะสวย แต่ว่าอันนี้มัน มันแบบบ่ายๆ เช้าๆบ่ายๆ เออ แล้วก็ไม่รู้ว่ากี่โมง นี่ก็เป็นที่ที่จะมาฟื้นคืนชีพกัน ดูเดินทะลุไปหมดเลย ผีมันก็ทะลุได้หมดอ่ะเนาะ นี่ดูไว้ให้ดีๆ ดูไว้ให้ดีๆ อ่ะทำไมทำหน้าโกรธ โกรธใครมา อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะขอพรเนาะ ขอให้มีชีวิตนี่ไง ทุกคนตั้งกล้อง ทุกคนเดี๋ยว ว่าไง เฮ้ย อ้าว ไม่ได้เหรอ เออ ทำไมอ่ะ เรื่องผิดจริยธรรม เสนอของบูชา อ่ะ ห้าพันเลยดูที่จะได้ไหม ห้าพันได้ไหม เฮ้ย แล้วมันฟื้นคืนชีพซิมยังไงอ่ะ ฮะ แค่เนี้ย เฮ้ย เดี๋ยวดิ ฟื้นคืนชีพยังไงอ่ะ ทุกคนอยากจะบอกว่าแพรรี่ จะไม่ได้กลับเป็นคน ทำไมมันกลับเป็นคนไม่ได้อ่ะ ลองพันหนึ่งดูดิ คือเราก็ไม่รู้นะว่ามันฟื้นคืนชีพยังไง เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนเดิม โอ้โห ทุกคนเราแบบมาเสียเที่ยวมากๆอ่ะ เอาคุยอะไรกัน แล้ว part นี้จะได้ฟื้นคืนชีพไหมเนี่ย อื
Frickin' Ranglar.
ม ปิดขี้เกียจ ลำแสงแช่แข็งบ้าเหรอ อะไรอ่ะ หลอกหลอน เออ หลอกหน่อยดิ ได้ข่าวว่าเป็นคนขี้เล่น โอ้โห อดแบบฟื้นคืนชีพเลยอ่ะ แปลว่าต้องมาอีกกี่ชั่วโมงก็ไม่รู้เนี่ย ถึงจะได้ขอพรใหม่อีกรอบนึงเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปไหน เออ เดินไปไหนก็ไม่รู้ หืม มองหา ตกใจ ตกใจ อ้าว
<laughs> Yibs.
โอ้โห จะได้ฟื้นไหมเนี่ย ที่นี่เนี่ย
Oh, Grasha.
อืม อย่าบอกนะว่าจะจีบกัน มีคน
Grabs N S A.
อ่า โหวตว่าอยากให้
Reha Baribi. Yernska Sherrard.
แพรรี่
Ebo Auchinobi.
เป็นพ่อของเฟิร์ฟใช่ไหม เออ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงดี <laughs> ให้ใครเป็นพ่อของเด็กดี ไม่งั้นเด็กก็จะเป็นเด็ก
Femboy Grimganeas.
กำพร้าเหรอ เอ้ย ไม่ใช่กำพร้าดิ เป็นเด็กที่ขาดแม่
Nufim
ขาดพ่อขาดแม่อย่างเงี้ยนะ
Giraffe.
เออ
Oh.
คุยอะไรกันวะ ไม่รู้เหมือนกัน แล้วกลับบ้านไหม เพราะอีกกี่ชั่วโมงไม่รู้ถึงเราจะมา
Sardea Ball.
เออ บิขี้เกียจ <laughs> อืม
Nimwa Chifla.
ยังไม่อยากกลับเลย กลับบ้านก็ไม่มีอะไรให้ทำ แล้วฮาร์รี่ขอพรได้ไหม ไม่ใช่ว่าจะตายอีกคนหนึ่งเหรอ อ๋อ กลัวตายจังเลย ไม่ดีมั้ง อันนี้คืออะไร ใส่ปุ๋ย ทำอะไร จะไปฉี่เหรอ นั่นสิงสิงไปว่าเออ ใช้เวลาความตายให้คุ้มซะ เออ เข้าไป แบบทำเหมือนไม่มีใครอยู่ที่เนี่ย <laughs> ทั้งที่แบบคนดูเนี่ย ดูอยู่เนี่ย <laughs> โอ้โห อยากขอ อยากขอพรนะ แต่ว่ามัน เออ มันจะตายไหมนะ ถ้าตายนี่ไม่ใช่ความผิดแล้วนะ มันไม่เกี่ยวกับเรานะ หนุนออกมาแบบไม่มีใครเห็นนะ ทั้งที่คนดูเขาเห็นกันหมด เอ้ย อย่า อย่าโดดน้ำ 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 เอิ่ม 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 แล้วผีมันสิงได้ปะวะ ฮาร์รี่ ฮาร์รี่รู้จักใครมั่ง รู้จักแค่คนในบ้านถูกไหม รู้จักเด็กด้วย อ๋อ รู้จักแอนนาเบลด้วย โอเค ได้ข่าวว่าได้กอดกันอยู่ พูดคุย เดี๋ยวเขาเข้าห้อง เขาเข้า อ่า ต้นไม้อยู่ <laughs> ไม่ใช่เหรอ แพรรี่แกล้งเขาได้ไหมเนี่ย เต้นสนุก เออเออลองดูลองดู
Uh, Panka. Minavas. Oh.
อืม
Gibbs.
ไหนชวนเซลฟี่หน่อย ถ่ายรูปกับแพรรี่
Ah. Woo.
เนี่ยชวนเซลฟี่ตรงต้นไม้ที่แพรรี่เพิ่งไปฉี่มาเนี่ย
Papa. Anazu. Oswars. Anji.
เออโห บังกล้องหน้าหมด โอ้ย เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย ไม่เอา โอ้โห เวลาจะถ่ายรูปนี่มันต้องเลือกที่ด้วย นี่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 มาตรงนี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้ จะได้เห็นไอ้ ไอ้นี่ด้วย เห็นหรือเปล่าไม่รู้ มาที่นี่ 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 แล้วก็ถ่ายรูปกับ มา มา มา
Misty Creda?
เออ
Oh.
เอาหัน ว่าจะถ่ายเห็นตรงนั้น อ่ะ โอเค ถ่ายเก็บไว้ แชะ เชื่อว่าคนดูวันนี้มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จิ้น ฮาร์รี่กับแพรรี่ถูกไหม แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็น่าจะจิ้นแพรรี่กับเฟิร์บ ก็ไม่รู้แล้วแต่คนดูเพราะเราไม่รู้เหมือนกันก็โหวตมาละกัน กดที่ปุ่มตัว ไอ ข้างบนนะครับ ปุ่มตัว ไอ ข้างบนอ่ะนะ มันจะมีแบบให้โหวตว่าจะให้แพรรี่คู่กับฮาร์รี่ หรือว่าจะให้แพรรี่คู่กับเฟิร์บ โอเค ก็กดโหวตกันได้ สำหรับคนดูคลิปนี้จบก็จะรู้อะนะว่าว่าเรามีให้โหวต สำหรับคนที่ดูไม่จบก็อาจจะไม่ได้โหวตโอเคนะ โอเค ก็ เออ ยังไงดี <laughs> สิ่งต้นไม้สิ่งอะไรไปเรื่อย อืม ป้าป้ากลับบ้านกัน เออ สรุปคือไม่ได้ฟื้นคืนชีพเลยอะ คือ part นี้ก็จะมาฟื้นคืนชีพแบบ คงต้องกลายเป็นว่าต้อนรับ Harley Quinn เหรอ ไม่ดีมั้ง <laughs> มันจะสำเร็จไหมวะเนี่ย เดี๋ยวเรามาอีกรอบนึงว่าจะสำเร็จไหม ถ้าไม่สำเร็จก็ต้อนรับแฮต้อนรับ อ่า ฮาร์รี่มาสู่บ้านหลังนี้อะไรอย่างนี้ <laughs> เปลี่ยน part กระทันหันเลย เราต้องรู้จักแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้า การบรรลุเป้าหมายเสร็จสมบูรณ์และได้รับคะแนนชีวิตเพื่อที่จะใช้ซื้อของรางวัลเพื่อสนับสนุนปณิธาน เออ ลองทำตามดูแล้วกันนะ แต่ว่าเราไม่ทำอ่ะ ใครจะทำก็ทำ เราไม่ทำ โอเค ทุกคนก็ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วก็ให้ฮาร์รี่เนี่ยมาพูดคุยกับอิซาเบลล่า
Oh.
แต่ว่าหลับอยู่ <laughs> คือ อ่า ทุกคนอยากจะบอกว่าแพรรี่เนี่ยมันยังขอพรไม่ได้ไม่งั้นมันอีกตั้งหลายชั่วโมงอ่ะ เราคิดว่า part นี้ยังไงมันก็ไม่ทันนะ อืม มีมาเล่นกันก่อนเดี๋ยวเด็กเกลียดซะก่อน เด็กจะหลับก็ไม่ได้หลับสักทีบอกปล่อยหนูเหอะหนูอยากนอน อ่า คือต้องขอโทษจริงๆเราไม่สามารถที่จะอัดจนแพรรี่กลายเป็นคนได้เอาไว้เดี๋ยว part อื่นแล้วกัน เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวจะให้อิสเบลล่าโตนะครับ ก็ มารอลุ้นกันว่า อ่าจะ เป็นแบบไหนจะตัวเป็นแบบไหนอะนะ ก็สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ก็คงจะ ไม่ต้องผิดหวังหรอกนะเดี๋ยวยังไงแล้วก็ต้องได้เป็นคนอยู่แล้วแต่ว่าเล่นซิมผีไปก็ถือว่าดี สิงเด็กได้ไหมเนี่ยสิงไม่ได้หรอมั้ง โอเคฮาร์รี่ป้อนนมเด็กหน่อย โอเคหวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะครับว่ามันอัดนานกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวไว้สำหรับ part หน้าแล้วกันเนี่ยโอเคก็ สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ อย่าลืมไปดูคลิปที่สร้าง Harley Quinn ด้วยนะครับอันนี้จะเดินไปไหนเนี่ยยังพูดไม่เสร็จเลย ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นค่าขนมค่าเมาส์ค่าคอมค่าใหม่ค่าเกมใหม่ให้กับเราด้วยนะครับ สำหรับคนที่อยากจะเล่นเกมนี้สำหรับคนที่อยากจะเล่นเกมนี้นะ ก็สามารถซื้อได้ที่ใต้คลิปนี้เลยจะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ อะไรนะ Joker Game Store ร้านขายเกมมีคุณภาพอะไรก็ว่าไปซื้อที่ลิงก์นั้นได้เลยสำหรับคนที่อยากจะซื้อเกมโอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย